มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลื่อนจ่ายไม่มีกำหนดชาวนาเศร้า ประกันข้าวเปลือกงวดที่ 2 งบไม่พอ เลื่อนจ่ายไม่มีกำหนด เรียกได้ว่าดับฝันชาวนาเลยก็ว่าได้ธกส.คายข้อมูลลับ เบรกเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวด 2 คงเหลือไม่เพียงพอสำหรับเกษตรกรทั้งหมด แต่หากจะเลือกโอนบางชนิดพันธุ์เกรงว่าจะเกิดข้อครหาเลือกปฏิบัติ จึงยังไม่โอนงวดที่ 2 จึงเลื่อนจ่ายออกไปไม่มีกำหนด เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมา กลุ่มชาวนาหลายกลุ่มเริ่มที่จะเข้าไปถามธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ต่างก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวด 2 ที่เคาะแล้วทำไมยังไม่มีใครได้เลย จึงได้สอบถามไปยังธกส.เพื่อตรวจสอบเงินประกันรายได้ข้าวได้แจ้งความคืบหน้าดังนี้ แหล่งข่าวธกส.เผยกับฐานเศรษฐกิจความคืบหน้าเงินส่วนต่างประกันราคาข้าวธกส.สำนักงานใหญ่จะโอนเงินเข้าบัญชีของเกษตรกรทุกเช้าวันพฤหัสบดี ซึ่งกรมการค้าภายในจะประกาศราคาทุกวันจันทร์ โดยงวดแรกโอนวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 แต่งวดที่ 2 ตามกำหนดต้องโอนวันที่ 19 พฤศจิกายน 2563 แต่ยังไม่สามารถโอนเงินประกันรายได้ข้าวให้เกษตรกรทั้งหมดได้ เนื่องจากเงินงบประมาณที่ได้รับอนุมัติจากครม.หลังจากโอนงวดที่ 1 ไปแล้วคงเหลือไม่เพียงพอสำหรับเกษตรกรทั้งหมด และหากจะเลือกโอนบางชนิดพันธุ์ข้าวตามเงินงบประมาณที่เหลืออยู่ เกรงว่าจะเกิดข้อครหาเลือกปฏิบัติ จึงยังไม่กำหนดการโอนเงินในงวดที่ 2 โดยธกส.จะรอการจัดสรรเงินเพิ่มเติมก่อน ล่าสุดทางธกส.สำนักงานใหญ่ได้แจ้งเรื่องนี้ไปยังกระทรวงพาณิชย์แล้ว ดังนั้นทางธกส.จะขอทำความเข้าใจกับเกษตรกรที่สอบถามเข้ามาซึ่งมีจำนวนมาก กรมส่งเสริมการเกษตรรายงานโครงการประกันรายได้ข้าว มีเกษตรกรที่ส่งข้อมูลเก็บเกี่ยววันที่ 9 ถึง 15 พฤศจิกายน มีทั้งหมด 1.38 ล้านครัวเรือน โดยแบ่งเป็นข้าวหอมมะลิ 7.88 แสนครัวเรือน ข้าวเหนียว 5.8 แสนครัวเรือน ข้าวเจ้าหอมมะลิจังหวัด 1.05 แสนครัวเรือน ข้าวเจ้าอื่นๆจำนวน 6.29 หมื่นครัวเรือน และข้าวเจ้าปทุมธานี 1 จำนวน 9,204 ครัวเรือน 1 วันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 แหล่งข่าวคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลาง อ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ถึงเกณฑ์ราคาอ้างอิงจากราคาข้าวชนิดต่างๆย้อนหลัง 7 วันทำการ 5-13 พฤศจิกายน 63 เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2563/64 รอบ 1 งวด 2 ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 ที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 15 พฤศจิกายน 2563 สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆ ณ ความชื้นไม่เกิน 15% ดังนี้ 1. ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 12,003 บาท 3 สตางค์ ได้รับชดเชยตันละ 2,996 บาท 97 สตางค์ 2. ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 11,727 บาท 4 สตางค์ ได้รับการชดเชยตันละ 2,272 บาท 96 สตางค์ 3. ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 8,880 บาท 82 สตางค์ ได้รับการชดเชยตันละ 1,119 บาท 4. ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 9,939 บาท 84 สตางค์ ได้รับการชดเชยตันละ 1,060 บาท 5. ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 10,688 บาท 99 สตางค์ ได้รับการชดเชยตันละ 1,311 บาท 1 สตางค์ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ